แขนผมโคตรหนักมากผมต้องไปโรงพยาบาล
ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า เอฟ ซี
เกิดเรื่องใหญ่แล้วเมื่อพี่แบงค์ถ่ายคลิปเกิดอุบัติเหตุต้องไปโรงพยาบาลด่วนพี่แบงค์จะเป็นอะไรมากไหมเนาะไปก่อนไปก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับไปไปดูกันเลย
แขนผมโคตรหนักมากผมต้องไปโรงพยาบาล
พี่แบงค์สงสัยจะเจ็บหนักงานนี้
แล้วก็ต้องไปบ้านแพทริกต่อ
เจ็บขนาดนี้ต้องไปถ่ายคลิปต่ออีกเลยนี่
มาครับตอนนี้เราก็ถึงโรงพยาบาลนะเวลาสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มนะครับ
ที่สุดพี่แบงค์ก็ถึงโรงพยาบาลแล้วงานนี้
ตอนนี้อาการไม่สู้ดีนะครับ
ถ้าไม่เจ็บจริงพี่แบงค์ไม่มาโรงพยาบาลแน่ๆ
แขนเริ่มปวดสุด
แล้วพี่แบงค์จะเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย
ๆนี่ฮะสั่นนะครับ
ถึงกับมือสั่นด้วยผีเข้าหรือเปล่าแฮ่
ตอนนี้มือเจ็บมากๆนะข้อศอกงอไม่ได้เลย
สงสัยพี่แบงค์จะเป็นหนักจริงๆงานนี้
ตอนนี้ก็ได้เข้าห้องเอ็กซเรย์นะครับบอกเลยว่าโคตรนาน
พี่แบงค์ต้องทำใจมาโรงพยาบาลแฮ่
นี่ปาไปเกือบจะเที่ยงคืนแล้วแขนไม่หักครับ
โล่งอกไปทีแขนไม่หัก
แต่เอ็นฉีกแน่นอน
ถึงก็เอ็นฉีกเลยเลยนี่งานนี้
ลุ้นต่อไปครับตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งฮะตอนนี้ห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้ว
พี่แบงค์ต้องหนักแน่นไว้มาโรงพยาบาลต้องรอนานมาก
ยังไม่ได้ฉีดยา หมดสภาพครับ
ขอเป็นกำลังใจให้พี่แบงค์ด้วยนะครับสู้ๆนะครับ
สรุปให้ยานี่ โคตรเจ็บ
แค่นี้ไม่เท่าเจ็บใจแห้ง
ผมกลับมาเพื่อนไปบ้านแพทริกหมดแล้ว
กลับมาเพื่อนทิ้งซะอีกพี่แบงค์เอ้ย
ไม่ละความพยายามที่จะไปหาเพื่อนครับ
ใจสู้จริงๆพี่แบงค์เนี่ยตามเพื่อนไปอีก
หนึ่งชั่วโมงครับเดินทาง
โอ้ไปถึงนครปฐมเลยเลยนี่งานนี้
ถึงบ้านแล้วฮะไอ้แพทริกเดี๋ยวไปดูนะข้างในมีอะไรบ้างโอ้ พระราชวังสังเตอะไรครับเนี่ย
บ้านหรือโชว์รูมรถกันแน่งานนี้
ไปเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกันนะ เย้ผมถึงแล้วทุกคนบ้านแพทริก
ทำไมถึงเงียบแปลกๆนะพี่แบงค์
มาทำไม บอยหลีกดิ
พี่แบงค์ผิดอะไรครับเนี่ยงานนี้
นั่งรถมาอย่างไกล
โดนเพื่อนแกล้งอีกแล้วพี่แบงค์เอ้ย
หัว ชีวิต หัว
ขอเป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยนะครับจุ๊บจุ๊บ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ ห้าหมื่นซับเย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บห้าหมื่นซับไปด้วยกัน